อันนี้แมนคนเกาหลีเนาะเ <c oughs> กาหลีเกาหลีมาเที่ยวลาวเจา้จาเจ้ายูทูบเจ้ายูทูบบอถ่ายยูทูบงามบอกจ้วันเจ้ดินมาพ่อนักท่องเที่ยว สุขสบายดีสบายดีเบอร์ทุกคนนะวันนี้กลามาพบกับซองทรายสวรรค์วันนี้เนาะสถานทีแปลกใหม่พามาเที่ยวแคมน้ำโขงเนาะแคมน้ำของสวรรค์นาเขตตรงขามนี่เมนมุกละหานเนาะเดี๋ย้สิพาทุกคนไปเบิง่ง มาโรงพยาบาลพี่น้องเอ้ยพาเมียม,มาเกิดลูกเนาะนี่ก็เป็นโรงพยาบาลโรงพยาบาลแขวงสวรรค์เขตเอาก็เลยลงมายางดินอยู่แคมของกล้องหลังกับเบอร์เนาะถ่ายกล้องหนาเสียเครื่องบินขึ้นเดี๋ยวสิตายกล้องหลังให้ทุกคนเบิ่งนอ บรรยากาศดีดีก้องล้งกับเบอร์เบอร์พี่น้องเอ้ยจังได้กระซอยลันคลิปให้มันล่างๆแน่พ่อสิแล้วเองเงินไปสอบม,มือถือสถานที่นี่เพิ่นถมไม่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นถมเพิ่นสีเฮ็ดบอนทองที่ยาเนะอ,อยู่นี่เนาะ อาเปินทถมน้ำโขงออกมา้อดแถวนี้เด้อเนาะแต่เกาตะฟางโขงอยู่พี่เปินทถมออกมาก็ลายเม็ดอยู่หน่อยปุ๊ตอนนี้ก็เป็นแดงๆยวสิพาไปคอยเบิงโอ้เปินทถมออกมากว้างประมาณซาวซาวเม็ด เห็ดตะลิงโอ้เห็ดกันเจือนประมาณนี้เลยสหรีมาเกิดลูกบอกรเมียเกิดลูกมีเมียกองมียกงเจ้าไล่ลูกน้อยดี้ย้ายคลิปยูทูบ ทายคลิปเล่นลงยูทูป,ะทปจะทายบอกชมวิว <c oughs> สวัสด,ดีท,ทายหัวแม่กล้องกล้องยูทายทยูทายยูอ๋ออันนี้แมนคนเกาหลีเนาะ <c oughs> เกาหลีเกาหลีมาเที่ยวลาวเจ้าเจ้ายูทูบเจ้ายูทูบถ่ายยูทู e กล้องบนแจ้งมันเบอร์มันโฟกัสโอ้ตะวบ,บ้านตกตัวเวนตกลินลาวนี่กล้องตัวนี้คักเลยคักลายคักลายคักลาย เพื่อนมาถ่ายหูบตะแบนตกลินเนาะงามบอกะะป็นตกลินมาพ่อนักท่องเที่ยว ท่องเที่ยวเกาหลีกอเรียเม่นบ่โอ้กล้องเลินงามเว้ยมืดมืดทายมุกละหานเนาะประเทศไทยไทย,ดยแดนสิต่กลองกฮาเบอร์ กล้องเบอร์โอเคจบคลิปเนาะกล้องเฮ้ามันบละเอียดปันไดจบเพียงเท่านี้แหละ